วันนี้เราจะไปดู Hilux Champ กันนะครับ แล้วกับน้องอะไรนะครับ พี่ขอชื่อเนี่ยชื่อเติ้มนะครับเติ้มนะ
ชื่อเติ้งครับ ครับผม
พี่ชื่อพลอยนะ เดี๋ยวเรา
เติ้งครับพี่งองูเติ้งครับผมพี่พลอย
เติ้ง เดี๋ยวเราจะมาดู Hilux Champ กันนะครับ ว่าทำไมคนเขาถึงสนใจกัน
ครับ
มันมีดีอะไรแล้วมันข้อแตกต่างเป็นยังไง
ครับผม อ๋อข้อแตกต่างคือ Hilux
ช่วยอธิบายกับพี่
ได้ครับ
นิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ต้องขึ้นไปด้วยใช่ไหมโอเคโอ้
ไปเลยเติ้ง นำพี่ไปเลย
Hilux Champ นี่สามารถตรงนี้เปิดได้สามด้านเลยครับ
เปิดได้สามด้านใช่ไหมก็คือก็คือเราจะเปิดแบบแบะออกไปเลยทั้งสามด้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนี้ว่าพี่เข้าใจถูกไหม
เข้าใจถูกครับผม
ใช่ครับ <coughs> มันเปิดยังไงครับเนี่ย
แล้ว เนี่ยครับดึงดึงตรงนี้ออก
เปิดได้เลยไหม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ดึงเหมือนกันครับ
<coughs> อืม เหมือนเป็นแนวพวก food truck
ใช่ครับ
ประมาณนั้นปะเอาไปใช้เขาไปใช้
ประมาณนั้นครับ
แล้วสามารถทำอะไรได้ไหมพี่เห็นมีเต็นท์มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
มีเป็นรถบ้านด้วยนะครับ
เป็นรถบ้านได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยอันนี้คือรถบ้านไหมที่เรามาดูกันอยู่คือรถบ้านไหมแบบเนี้ย
อันนี้เป็นแคมปิ้งเป็นเต็นท์มากกว่าถ้ารถบ้านจะเป็นด้านนู้นครับผมก็
แคมปิ้งปกติใช่ไหมฮะ แบบโน้นเลยใช่ไหมอ๋อฝั่งโน้นเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันอีกทีเนาะ
ครับผม ได้ครับ
นี่ก็แค่เท่ากับเป็นรถแคมปิ้งนะครับ
เครื่องเป็นตัว มีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ครับ
สองจุดสี่
มีเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยครับ
เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาใช่ไหมส่วนมากลูกค้าน่าจองดีเซลไหม
ดีเซลครับ
ใช่ไหมดีเซลน่าจะขายดีสุดละ
ส่วนมากเลยครับ แล้วก็ตัวหน้ารถจะไม่เหมือนกระบะรุ่นอื่นๆนะครับ มันจะค่อนข้างสั้นดูเป็นแบบวินเทจอะไรเงี้ยครับ
สั้นวินเทจด้วย
เนี่ยครับเป็นประมาณอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคช่วงมันจะสั้นๆกว่าเนาะ
ใช่ครับ
อืมแต่พี่เห็นด้านในก็กว้างขวางอยู่นะ
แล้วก็ตัว ครับแต่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับสองที่นั่งครับ
ครับ เรื่องราคาเป็นยังไงบ้างพี่เห็นสตาร์ทหน่อยห้าแสน ห้าแสนเจ็ด
มีถูกกว่านั้นนี่ครับ
เอาจริงเหรอถูกกว่านี้คือราคาเท่าไหร่ครับ
มี สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันได้อะไรบ้างสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
ก็ จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ
เครื่องเบนซินใช่ไหมฮะโอ้เครื่องเบนซินแล้วรถล้นๆเลยไหมว่าไม่มีอะไรมาเลย
ครับผม ไม่มีอะไรเลยครับ
อืมโอเคครับ
เป็นล้นๆขาวๆเลยครับ
แล้วสติกเกอร์นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือ
เป็นชุดแต่งของเขา
น่าจะเป็นชุดแต่งของเขาครับ
ที เจ เอ็ม
รถเดิมๆนี่จะเป็นสีขาวทั้งคัน
เป็นสีขาวทั้งคันเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็คือล้นๆมีสองรุ่นถูกไหม
ครับ
ห้าแสนเจ็ดนี่ก็คือดีเซล
ครับผม ครับ
รุ่นรองลงมาอย่างเงี้ยก็จะเป็นเบนซิน
ใช่ครับ มาดูเป็น Hilux Champ ตัวทำเป็นรถบ้านครับ
ทำเป็นรถบ้านใช่ไหม
ครับผม
โอ้มันใหญ่มากเลยนะแล้วแบบนี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
เอ่อค่าตกแต่งนี่ก็แล้วแต่ dealer กับตัวที่เราวัสดุแต่ที่เราอยากได้ด้วยครับ ที่เราคุยอย่างตัวนี้ก็ประมาณ
อืม อย่างภาพที่เราเห็น
สองล้านครับ
คันนี้เลย คันนี้คือสองล้านใช่ไหม
ครับผม
รถเปล่านี่เป็นเครื่องดีเซลหรือเบนซิน
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลครับ
เป็นเครื่องดีเซลใช่ไหมดีเซลนี่ก็อยู่ที่ประมาณ
ห้าแสน
ห้าแสนเจ็ด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันที่เราเห็นกันด้านโน้น
ครับ ครับผม
นะครับแต่ถ้ารวมเป็นบ้านแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วสองล้าน
สองล้านกว่าบาท
สองล้านกว่าบาทบวกลบนะครับแล้วแต่วัสดุ
แล้วแต่วัสดุกับแบรนด์ที่เราใช้อะไรเงี้ย
ครับ